ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับ ตัวนี้เป็นพานท้ายไม้สักนะครับ เคลือบสีมะเขือ ใส่ชุด CZ นะครับ เสื้อ 25 มิลลำ 16 มิล เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ พร้อมแกะลายหน้าหลังนะครับ ครอบไก่อลูครอบแม็กสีดำ อันนี้ก็เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ทรงกำคอ รองแก้มข้างเดียวนะครับ รองแก้มข้างเดียวนะครับ ก็เลือกได้นะครับ รองแก้มข้างเดียว รองแก้มสองข้างนะครับ รองแก้มข้างเดียว จะเป็นบิดแบบนี้นะครับ สวยนะครับ ยิงมือขวานะครับ โอเคครับ สนใจก็สอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ราคาไม่แพงครับ รับทำหมดนะครับ CZ 452 455 457 นะครับ ด้ามสั้นต่อท้ายพับหรือทรงยาวนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.